หลวงตาก็ยังมีผ้าสามผืนเหมือนเดิมแต่ต้นจนจบทุกวันนี้ก็มีอยู่เท่าเดิมมีมากก็เป็นภาระมีน้อยกับมีความรู้สึกดีว่าสบายใจดีจะไปไหนมาไหนก็ไป ถ้าไม่มีแล้วจะกินอะไรพรุ่งนี้อย่างเงี้ยให้เขาหมดแล้วถ้าเพื่อหาไม่ได้ก็ว่า หาไม่ได้ก็ไม่ต้องกินนะมันจะยากอะไรตอนบวชใหม่ๆกูก็ไม่เห็นมีอะไรปัจจุบันมันจะมีได้ยังไงเมื่อก่อนกูอยู่กับต๊อกมุงหญ้า ปกติเนี่ยทุกมันก็เหมือนกันทุกวันนี้ก็อยู่ที่ไหนก็เหมือนเดิมมันแหละนอนอยู่ไหนก็อยู่ได้มีกินก็แบ่งกันกินอย่างเงี้ย ไม่มีก็แบ่งกันอด จะยากอะไร กูยังอยู่ได้พวกมึงอยู่ไม่ได้ก็ไป กูก็ไม่กินเหมือนกันเอาสิ ถ้าไม่มีจริงไหม มันจะไปยากอะไรตัดสินใจ เดินตามทางพุทธะแล้วเนี่ยแม้พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นลูกกษัตริย์ ท่านก็ไม่มีกินนอนอยู่ตามพุ่มไม้ ไม่เห็นวิเศษวิโสอะไรเลยชีวิตคน ถ้าไม่มีความดีในจิตในใจอ่ะ